ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างเป็นผ้าถุงป้ายนะคะ คือเราจะมาสร้างให้ดูกันเลยค่ะผ้าถุงป้าย ส่วนมากแล้วแต่ว่าจะชอบแถบไหนนะคะ ตัวนี้จะเป็น ป้ายซ้ายทับขวานะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราจะเข้าจากเลนกระดาษอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หนึ่งนิ้ว เราตีเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาหาเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่นะคะ ยี่สิบเซน แบ่งครึ่งเป็นสิบเซนค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราตีเลยค่ะ เราจะมาหาความยาวกันนะคะ ความยาวตัวนี้จะไม่ยาวมากค่ะ เราจะมาทำให้ดูกันก่อนนะคะ ว่าตัวนี้ ตัวยาวอยู่ในเกณฑ์วัดจากจุดเอวเลยค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามสิบสองนิ้วนะคะ เราวัดเลยค่ะสามสิบสองนิ้วเราตรงจุดนี้นะคะ ขึ้นจากเลนกระดาษประมาณหนึ่งเซน เราตีเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราก็จะมาหา หาการ การหาหาสะโพกเลยนะคะ สะโพกตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ เก้าสิบแปดค่ะ สะโพกเก้าสิบแปดเราจะบวกหลวมสองเซน ก็เท่ากับหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยหารสี่เท่ากับยี่สิบห้าค่ะ เราก็ได้แล้วค่ะ เราก็วัดเลยค่ะยี่สิบห้าตัวนี้เราเอาหน้าหลังเท่ากันนะคะยี่สิบห้า ชิ้นหน้าก็ยี่สิบห้าค่ะ ได้ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าเราหาเองเราก็จะได้เราวัดไปเลยค่ะห้าสิบแล้วเราแบ่งครึ่งเป็นยี่สิบห้าได้เลยค่ะ นี่ค่ะชิ้นหน้ายี่สิบห้าชิ้นหลังก็ยี่สิบห้าเหมือนกันนะคะ ค่ะพอเราได้แล้วเราตีตรงเลยค่ะ ค่ะส่วนที่เราได้ตรงนี้คือจะเป็นชิ้นหน้า นี่คือชิ้นหลัง เราจะมาหาเอวกันเลยค่ะเอวตัวนี้เอวสามสิบสองหารด้วยสี่ก็จะได้เป็นแปดนะคะสี่แปดสามสิบสองเราเอวเราก็ได้แปดนิ้ว ชิ้นนี้ชิ้นหน้าเราจะบวกเกตอยู่ในเกณฑ์ประมาณเราทำสองเกตชิ้นหลังหนึ่งเกตนะคะชิ้นหน้าบวกเกตสามเซนค่ะเราได้แปดนิ้วนะคะตัวนี้เราบวกเกตสามเซน ชิ้นหน้ากับหลังเราใหญ่เท่ากันก็เป็นเส้นนี้เลยค่ะค่ะชิ้นหลังเรามาหาชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ แปดนิ้ว ชิ้นหลังเราจะบวกเกล็ดแค่หนึ่งนิ้วนะคะ เป็นเกล็ดเดียวค่ะ คือจะเป็นเส้นนี้ พอเราได้แล้วเราก็จะเอาตรงส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะ สองส่วนชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาบวกกันค่ะ มาวัดบวกกัน เราได้สามเซนครึ่ง แล้วเราก็จะมา มารวมกันแล้วมาแบ่งครึ่งสองข้างนี่ให้ได้เท่ากันค่ะ ก็จะได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณเซน เนี่ยค่ะ ประมาณสองเซน เราวาดเลยค่ะ เราส่วนมากเราจะต้องเอา ชิ้นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเนี่ยค่ะ ให้มาเท่ากัน แล้วเราก็จะมาแบ่งค่ะ ค่ะ เราวาดมาที่เส้นสะโพกเลยนะคะ ตัวนี้ วาดเลยค่ะ ปลายสอบค่ะ เราสอบอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่งถึงสามเซน ถ้าคนไม่มีตรงตรงหน้าขาตรงนี้นะคะ เราก็วาดตรงนี้มาได้เลยค่ะ วาดตรงจุดนี้มาที่สองเซนครึ่งข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะเหมือนกัน เราวาดเลยค่ะ แต่ถ้าคนมีหน้าขาเราจะลงจากจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดถึงสิบ เซนนะคะ แล้วเราก็วาดตรงจุดนี้ลงมาได้เลย ค่ะ เราได้แล้ว เราก็มาหาเกล็ดกันเลยค่ะ เกล็ดตัวนี้นะคะ เราวัดเลยค่ะชิ้นหน้า แล้วเราหารสามค่ะ เราได้ เราได้ เราได้ยี่สิบสามนะคะ ช่วงนี้ที่เราเหลือช่วงมาตรงจุดนี้ ยี่สิบสาม เรามาหา เรามาหารสามค่ะ เราหารเลยค่ะ เราได้แล้ว เราก็แบ่งช่วงแล้วค่ะ เราได้แล้วอยู่เกณฑ์ประมาณ เนี่ยค่ะ เราได้ตรงจุดนี้ เราแบ่ง แบ่งสามช่วงนะคะ เราก็เอาคือช่วงแรกเนี่ยค่ะ เป็นเกล็ดแรกเลยค่ะ เราตีเลยค่ะ ตีตรงมาที่เส้นสะโพกเล็กเนี่ยค่ะ เราเกล็ดเราใหญ่ทั้งหมดเราแบ่งสามเซนก็ได้หนึ่งเกล็ดนี้ก็ได้ข้างละจุดเจ็ดค่ะ ตีเลยค่ะ แล้วเกล็ดห่างสามเซนครึ่ง ห่างจากเกล็ดแรกนะคะสามเซนครึ่ง แล้วเราก็วัดจุดเจ็ดค่ะ เราตีเลยค่ะ สองข้างจุดเจ็ดนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ยี่สิบสาม เราทำเกล็ดเดียวค่ะ แบ่งครึ่ง เราตีตรงเลยค่ะ เกล็ดยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบสองเซนครึ่ง สิบสองจุดห้า นะคะ เกล็ดใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณข้างละเซนครึ่งค่ะ เราทำหนึ่งนิ้วนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราก็จะมาพับเกล็ดค่ะ ชิ้นหน้าต่อกันนะคะ พับเกล็ดแล้วก็เราก็จะมาวาดเอวค่ะ ค่ะ การวาดเอวนะคะ ตัวนี้จะการใส่จะไม่โอบเอวขึ้นเกินไป เราลงจากเอวข้าง ชิ้นหน้าครึ่งเซน ชิ้นหน้าเราลงหนึ่งเซนนะคะ เราวาดเลยค่ะ วาดจากนี้ค่ะ โค้งๆมาโอ้อ้อมมาที่ชิ้นหน้านี่ค่ะ เราได้แล้ว นี่คือชิ้นหน้า ชิ้นหลังเหมือนกันเลยค่ะ ชิ้นหลังเราก็ลงหนึ่งเซนนะคะหนึ่งเซน ข้างลงครึ่งเซน ตัวนี้จะเป็นขอบโค้งนะคะเนี่ยค่ะเราลงได้แล้วเนี่ยคือนี่คือขอบส่วนของชิ้นหลังตรงนี้คือกลางหลัง ค่ะแล้วเราจะมาดูการแยกกันเลยนะคะวิธีการทำเราขอตัดชิ้นหลังออกก่อนค่ะ นี่เราได้ชิ้นหลังแล้วนะคะเราวางชิ้นหลังไว้ก่อนเราก็จะนี่ค่ะถ้าเรามีกระดาษอยู่แล้วเราไม่ต้องเราทบเลยค่ะ ทบกระดาษตรงกลางสันทบเลยค่ะ พอเราทบได้แล้วนะคะเราก็จะกลิ้งค่ะกลิ้งส่วนของชิ้นหน้าอีกอีกชิ้นหนึ่งไปเป็นสันทบอีกแถบหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเรากลิ้งเลยค่ะ เรากลิ้งทุกอย่างที่ของชิ้นหน้าอีกแถบหนึ่งค่ะ แล้วเรามากลิ้งสะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ค่ะ แล้วเราก็กลิ้งเกล็ด ที่เอวนี้เรากลิ้งด้วยนะคะ ค่ะพอเราได้แล้ว กระดาษตรงจุดนี้ยาวเกินไปเราก็ตัดออกก่อนค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราก็กางเลยค่ะ เราก็จะมาวาดช่วงส่วนที่เรากลิ้งออกมาเลยนะคะ นี่คือเส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกใหญ่ นี่คือสะโพกข้างค่ะ เราวาดเลยค่ะ เราตีตรงมานี่เลยนะคะ ที่ข้างล่างนี่เลยค่ะตรงจุดนี้ที่ความยาว เราก็จะมาวาดเกล็ดค่ะ ที่เรากลิ้งออกมา ค่ะพอเราได้แล้วตรงนี้คือตรงกลางหน้านะคะกลางหน้า เราจะวัดเลยค่ะส่วนมากเราตัวนี้เราจะเอาป้ายป้ายเป็นขวา ทับซ้ายนะคะ เราก็จะมาวัดกันเลยค่ะ เราวัดตรงจุดนี้นะคะเนี่ยค่ะคือเกล็ดแถบนี้ค่ะแถบขวามือนะคะตรงนี้เราเอาเกล็ดนี้ โทษทีค่ะ กระดาษบางไปนิดนึง เนี่ยแหละค่ะ เราวัดคือการที่เราจะทำเป็นทบข้างในค่ะ พับซ้อน เราวัดตรงจุดนี้เลยค่ะ มาถึงนี่เลยนะคะ วัดตรงนี้มาถึงตรงจุดนี้เลยนะคะ แถบซ้ายที่เรากลิ้งออกมา เราได้ ยี่สิบห้า เซนค่ะ ยี่สิบห้า เราก็จะเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งค่ะ ก็เป็น ยี่สิบห้า ก็เท่ากับเราแยก ห้าสิบ เซนค่ะ ตรงจุดนี้ แยก ห้าสิบ เซนนะคะ ค่ะ เราก็จะมาจุดนี้เราก็จะมาตีก่อนค่ะ ตรงจุดนี้ ตรงนี้ค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ เราวัดให้เส้นเป็นเส้นขนานกันก่อนค่ะ สิบสองครึ่ง ตรงนี้นะคะ สิบสองครึ่ง เราตีเลยค่ะ นี่ค่ะ เราตีตรงมังเลย ค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็ตัดตรงส่วนนี้เลยค่ะ ตรงแถบที่เรา เราส่วนนี้เลยนะคะ แถบซ้ายค่ะ พอเราได้แล้ว เราหากระดาษมาหนึ่งชิ้นเลยค่ะ เราก็จะเริ่มมาแปะกันแถบนี้ก่อนนะคะ เราแปะแถบขวาเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็วัดตรงจุดนี้เลยค่ะ ตรงเส้นนี้ที่เราแปะวัดออกไปอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ห้าสิบ เซนค่ะ พอดีเส้นนี้เลยนะคะ การแปะค่ะ เราจะพับตรงจุดนี้แล้วเราก็จะทบไปตรง ตรงอีกแถบนึงเลยค่ะ จะทำให้ได้ตรงกัน ค่ะ พอเราได้แล้วเราก็เอามาแปะเลยค่ะ แปะให้ตรงกันค่ะ ส่วนที่เราทบ ป้ายมาค่ะ ป้ายมาแถบซ้าย เราติดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้โป่งนะคะ เราขอแปะใหม่นิดนึง ค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ เราก็กลัดก่อนค่ะตัวนี้ เราติดให้พอดีเลยค่ะ เรากัดก่อน แล้วเราก็จะมากลิ้งค่ะ กลิ้งชายค่ะ เส้นที่เราทบ กลิ้งชายไปข้างล่างค่ะ แล้วเราจะวาดหาเกณฑ์ ช่วงเอวค่ะ ช่วงเอวเราก็กลิ้งเหมือนกันค่ะ การกลิ้งนะคะ เราจะต้องกลิ้งเกล็ดลงไปข้างล่างด้วยค่ะ เพราะเราจะต้องมีเย็บเกล็ดข้างล่าง นี่ค่ะ กลิ้งเกล็ด นี่คือจุดเส้นกลาง นี่ค่ะ นี่คือเกล็ดอีกหนึ่งเกล็ด ค่ะ เราได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาพับกันเลยนะคะ ตัวนี้ ตรงนี้ค่ะ เส้นสะโพก เรากลิ้งก่อนค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราก็กางออกเลยค่ะ ตัวนี้เราจะทำแบบเต็มๆให้ดูเลยนะคะ การทำ พอกลิ้งได้แล้วเราวาดเกล็ดเลยค่ะ ส่วนชิ้นในนะคะ ที่เรากลิ้งออกมาตามขอบเอว นี่คือจุดเส้นกึ่งกลางค่ะ เราตีลงมาเลยค่ะ นี่คือเกล็ดค่ะ เกล็ดที่เราจะเย็บอยู่ข้างใน หนึ่งเกล็ด แล้วตรงนี้สองเกล็ด ค่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งเกล็ด พอเราได้แล้วนะคะ ตรงจุดนี้คือเส้นสะโพก เราจะขึ้นตรงจุดนี้หนึ่งเซน เราจะเย็บเกล็ดตรงนี้ค่ะ หนึ่งเซน ก็เป็นสองเซนนะคะ แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะ ตีตรงมาตรงจุดนี้เลยนะคะ แล้วเราเราออกมาตรงจุดนี้ประมาณห้าเซน ห้าเซน แล้วตีเป็นเกล็ดค่ะ เราจะเย็บตรงนี้จะทำให้ผ้าถุงสำเร็จไม่ล้างค่ะ คือคือไม่ใช่ไม่ล้างค่ะ คือการไม่ คือไม่แลบออก เขาเรียกว่าการแลบข้างหน้าค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเย็บตรงนี้ค่ะ เกล็ดเนี้ย ตรงนี้ตรงกลางเราเย็บตรงกลางนะคะ การวางผ้า แล้วเราจะมาดูชายค่ะ ช่วงชาย เราก็วาดตาม ตีตามเส้นที่เรากลิ้งออกมาเลยนะคะ แล้วเราก็ตรงนี้ค่ะ เราจะตีขึ้นหนึ่งเซน ตีเฉียงขึ้นหนึ่งเซนค่ะ จะทำให้ตรงนี้จะไม่ ไม่ จะได้สวยค่ะ จะได้ไม่แลบเหมือนกัน นี่คือจุดกึ่งกลาง ค่ะ พอเราได้แล้วเราทบ เราทบได้แล้วนะคะ เราก็จะมาตัด เราทบค่ะตรงนี้ที่เราจะให้ดูคือการที่เราจะเย็บเย็บลงมานะคะ เย็บติดลงมาเลยจากจุดเอวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดนิ้วถึงเก้านิ้วได้ค่ะ เราจะลงจากจุดนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะเราทบกันแล้ว เราก็มาตรงนี้เลยค่ะ ตรงจุดนี้ที่เราจะนี่คือเส้นสะโพก เราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณแปดนิ้วหรือมือไม่ก็ตรงนี้ค่ะ ลงจากจุดสะโพกลงประมาณสามเซน เนี่ยค่ะ เราเย็บติดเลยค่ะ ตรงจุดนี้ เย็บลงมาเลย เย็บติดลงมาเลยตรงจุดนี้เลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เราได้แล้ว คือการทำผ้าถุงสำเร็จนะคะ ที่เราจะแยก เราจะตัดให้ดูเลยค่ะ ส่วนมากช่างจะติดกับการพูดว่าเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเรียกเป็นผ้าป้ายค่ะ เราตัดเลยค่ะ นี่คือเส้นชายล่างนะคะ ค่ะ นี่เราได้แล้ว พอเราตัดแล้วเราจะมาดูการดูข้างในกันต่อค่ะว่า ตรงนี้เราจะตัดตรงเส้นไหม เราตัดให้ตรงเส้นที่เราตีขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซนค่ะ ค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ คือผ้าถุงป้าย เราจะมาจับป้ายให้ดูค่ะ นี่ค่ะ คือผ้าถุงป้าย ขวาทับซ้าย แล้วจะมีอีกนะคะ ถ้าบางคนส่วนมาก จะชอบเจาะค่ะ จะเจาะช่วงช่วงเอวแถบแถบขวาค่ะ เราจะเข้ามาจากริมเนี่ยค่ะ สี่ถึงห้าเซน เราวัดมาเลยค่ะ ห้าเซน เราเย็บเกล็ดแล้วนะคะ เราก็จะวัดเลยค่ะ อยู่ในเกณฑ์การที่ทำเป็นเจาะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบสอง เซนถึง สิบเอ็ด เซนค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณเส้นนี้ คือการเจาะกระเป๋าค่ะ เจาะเลาะเจาะค่ะนะคะ คือเราจะไว้ล้วง คือเนี่ยค่ะ เราจะเจาะตรงจุดนี้ ค่ะ นี่เราเสร็จแล้วนะคะ นี่คือผ้าถุงป้าย เราจะเก็บซิปข้าง นี่คือส่วนของชิ้นหลัง ตรงนี้จะวางผ้าทบนะคะ วางผ้าทบ นี่คือชิ้นหลัง ตรงนี้คือชิ้นหน้า นี่ค่ะ เราทำสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ คือนี่ค่ะ คือเราได้นี่คือผ้าถุงป้ายขวาทับซ้ายค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ